สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องพราว นภาพร Channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ มื้อนี้พาวสิพาพี่น้องเข้าสวนค่ะพี่น้องได้มีดแล้ว ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้พาวสิได้อีหยังในสวนนะคะ มาพี่น้องเริ่มกันนะคะ ว่ามื้อนี้จะได้ฟุบฟุบฟุบสิไปเอาอีหยังมาเฮ็ดนะคะแทนแทนแทนนี่จ้าพาวจะเฮ็ดอีหยังโปรดติดตามนะคะ อันนี้ก็คือเขาเอิ้นผักแป้นจ้า พี่น้องผักแป้นจ้า คือแบบสวยมากนะคะ ผักแป้นในสวน มีอยู่นานหนึ่งหนานแล้วก็สองหนานสามหนานจ้าพี่น้อง แต่แต่บ่ได้เฮ็ดเบิดค่ะบ่ได้เฮ็ดเบิด เราจะทำแค่พอกินนิดเดียวค่ะ แท่นตอนนี้ก็ล้างตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเฮ็ดส่ำนี้พอค่ะ รอลุ้นกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะเฮ็ดพอกินพี่น้องถ้าเฮ็ดหลายมันจะมันจะบ่เบิด แต่ถามว่าสวยไหม คือสวยมากเลยนะคะโอ้ดูก้านดูก้าน เดี๋ยวล้างแช่น้ำก่อนแล้วก็ล้าง เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรนั้น โปรดติดตามนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง เอ๋ย นี่ค่ะพี่น้อง คั่นเกลือ คั่นเกลือแล้วพาวกะล้างน้ำล้างน้ำเพื่อให้กลิ่นฉุนของเอ่อผักออกนะคะ ล้างประมาณจักสองน้ำนี่แหละพี่น้อง ล้างประมาณสองน้ำนะคะ นี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ คือเราปั้นน้ำปั้นน้ำเอ่อเค็มออกแล้ว ปั้นน้ำเค็มออกแล้ว ถ้าเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดหยังแหน่แต่แต่ไม่ได้ทำแบบวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันสูตรสูตรชาววังของพาวเองค่ะ กินแล้ววังใครวังมันนะคะ แทนแทนแทนเสร็จแล้วจ้า อันนี้ก็คือเมนูส้มผักแป้น <laughs> เฮ็ดส้มผักแป้นค่ะพี่น้อง อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ผ่าน้ำเข้ามาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสของเราเรียบร้อยแล้ว จะมีเกลือนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปนิดนึงนะคะ ใส่หน่อยใส่หลายตามใจชอบเลย แล้วก็ผ่าน้ำเข้ามา แล้วเราก็จะปิดฝาทันทีนะคะ แล้วก็ทายมันเป็นก่อนมานี้พี่น้อง โอเคจ้า